สวัสดีครับสวัสดีเกมอาชนะฟิเกอร์รีวิวนะครับ มันก็จะมาลองรีวิวเกมบ้างนะครับ แล้วก็ อืม คือเกม Max the Magic Marker นะครับ ก็เริ่มกันเลยเราที่ Start เกม ผมก็เล่นไปแล้วนะครับ ก็เล่นไปด่าน เอ๊ะกดผิด โอเค เข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค โปรไฟล์นะครับ F โปรไฟล์นี้ครับ โปรไฟล์ใหม่อะโอเค โอเค เริ่มจากด่านแรกนะครับ Welcome Home นะครับ ด่านแรกนะครับ Part หนึ่ง นะครับ วันนะ ไม่รู้ซูมไงนะ ไม่มีโปรแกรม โอเค ไม่ต้องคิดอะไรนะครับ ก็คือทำการว่าเดี๋ยวก็มีมาปากกามาส่งแล้วก็วาดศีรษะแล้วก็นั่นเนี่ยเห็นไหมตามที่เห็นในภาพนะครับ โอเค ไปเกมนี้ก็โหลดฟรีมั้ง ก็ไม่รู้เลย ก็ว่าไปเพราะผมเล่นแล้ว กดขึ้นคือกระโดดนะครับ อันนี้คือสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ แอนะครับ ก็ไม่ต้องสนอะไรมันนะครับ ผมแค่ให้เราทดลองครับ วางอย่างนี้มันก็ไอจุด save นะครับ แม็กที่จุด save ก็ไอเจพีนี่มาตูดปากกาให้มันหมดนะครับ มันก็จะมีปากกามาให้นะครับ โอเค ตอนนี้แบตกล้องมันจะหมด ต้องรีบรีวิว เขาให้วาดครับ ก็คือเราแค่กดคลิกแล้วก็วาดไปแค่นี้ครับ มันเราวาดใช้โปรแกรม Paint นะครับ ใช้วาดอ่ะ คงเข้าใจครับวาดนะครับ เฮ้ยอย่าตก ถ้าตกนี่ ถ้าเราตกน้ำจะตายครับ เพราะเรายังเป็นปากกาอยู่ เอ้า มีนี่ โอ้ ไม่ต้องสนนะครับ คือเราเขาจะให้เราเก็บให้ได้สามอันนะครับ ก็ไม่รู้สิ ผมไม่เคยเก็บครบสามอันมันยากเกินไป โอเค เราต้องมีอย่างนี้ มันต้องขึ้นไป เอ๊ะ เมื่อกี้มีอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ ก็อย่าไปสนนะครับ โอ้ มันเป็นการทำเกมแคสเกมครั้งแรกนะครับ โอ้ย ก็คือผมบอกคิดว่าจะรีวิวเกมกับพี่วอลวีเคตั้งนานแล้วนะครับ เสียวแบตหมดจัง นะครับ การรีวิวครั้งแรกผมก็จะไม่ค่อยเน้นอะไรมากเท่าไหร่นะครับ แล้วเราค่อยลงมาเลยครับ ไม่มีอะไรมาก เอ้า ให้เก็บปากกาไปทำเพื่อ นะครับ ไม่รู้สิ เก็บปากกามา ให้เราวาดอย่างนี้ครับ เอ้า โอเค โอเค ไม่ต้องสนมันนะครับ ให้เรากดชิปนะครับ อ๋อ ทางนี้ครับ กดชิปแล้วเราก็ให้กดเดินไปนะครับ ดูฝนก็ไม่ได้นะ โอเค จบกับด่านแรกนะครับ ก็ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ครับ แชร์เก้าอี้นะ โอเค ก็ค่ะ สวัสดีค่ะ กับ part แรก